ตอนที่โทรบอกแม่ว่าแม่กระดูกหักแม่ก็แบบอืม
คือเฉยแล้วแม่นิ่งแล้วเออ
แค่นี้เลยแม่อืม
เออ
ใส่ปลอกแขนใช่จริงๆก็ต้องใส่อยู่ครับใช่แต่กลัวชุดมันไม่เท่ก็เลยถอดไว้ก่อน
อ่า เออ อ๋อติดเท่ซะก่อนอ่าเออเห็นตั้งแต่ปลายปีที่แล้วเราติดโผหนุ่มหนุ่มหล่อ
ใช่เท่
นะครับ
ระดับโลก
เออเออหลายปีแล้วนะ
จริงเหรอ
เออติดมาหลายๆปีหลายซี
ที่ติดโผมาตลอดทุกปี
มันแน่นอนอยู่แล้วปะ
ซั่นมาก
เขาก็
หลักฐานมันฟ้อง
คนนู้นคนนี้ก็ชอบมาอวยผมก็
เออ เออ
ครับสำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนเอ่อความหล่อของผมในทุกๆปีครับก็ติดต่อเข้ามาได้ตรงนี้
เอ อนี่นี่นี่
อ่ะถามอาการบาดเจ็บ
พี่เฟย เกิดอะไรขึ้น
เมื่อวานยังใส่อยู่
ครับ
เกิดอะไร
เลย
เออ
ขึ้นกับขาแขนที่เจ็บ่
เอ อไปเล่นสโนว์บอร์ดมาครับที่อิตาลีครับแล้วก็เนื่องจากเราซ่าไปหน่อยครับ
อ่า
อืมอืม
ซ่าไปหน่อยแล้วก็ลงมาค่อนข้างเร็ว
อืม
เออ
ก็เลยกลิ้งก็เหมือนสะดุดแล้วก็กลิ้งหลายตลบ
เออ
อ่าฮะ
แล้วก็ไหลลงครับทำให้ไหปลาร้าหัก
เออ หักแล้วตอนตอนนี้คือมัน
หัก
ตอนนี้คือเฟยเพิ่งผ่าไปครับ
ดามหรือยังไง
อ่า
เพิ่งผ่าแล้วก็มีเหล็กอยู่ตรงนี้
อ๋อ
อ่า
น็อตเก้าตัวครับตอนนี้
เฟยเออ เฟยแต่ตั้งแต่เราเล่น extreme มานี่เราบาดเจ็บเยอะเหมือนกันเนาะ
เยอะมากครับ
ไม่ได้เข็ดเนาะ
ตอนที่โทรบอกแม่ <laughs> เออก็ไม่ใช่
อ่ะอ๋อ
มันมันเป็นไลฟ์สไตล์เป็นไลฟ์สไตล์
อ๋อไลฟ์สไตล์เราชอบเราชอบ
ตอนที่โทรบอกแม่ว่าแม่กระดูกหักแม่ก็แบบอืม
คือเฉยแล้วแม่นิ่งแล้วเออ
แค่นี้เลยแม่อืม
เออ
แม่ชินไปแล้วแม่ชินไปแล้วครับผมก็ตอนนี้ก็พักฟื้นแต่ว่าก็ยังทำงานได้ปกติแค่แบบยกของหนักไม่ได้
เออ อ่ะ อย่างตีกอล์ฟหรือว่าเล่นกีฬาอะไรยังไงได้บ้างไหม
ตีกอล์ฟตอนนี้ตีไม่ได้เลยครับต้องรอรอกระดูกมันสมานก็น่าจะประมาณสองเดือนครับ
ไม่ได้ไม่ได้ มันต้องใช้เออเวลา
ประมาณสองเดือนครับประมาณสองเดือน
สองเดือนเลยอืม
แล้วก่อนหน้านี้เห็นตัวเห็นหนูเขาเรียกอะไรนะใส่
เอ่อใส่ปลอกแขนใช่จริงๆก็ต้องใส่อยู่ครับ
อ่า อ่า
ใช่แต่กลัวชุดมันไม่เท่ก็เลยถอดไว้ก่อน
อ๋อติดเท่ซะก่อนอ่า
ใช่เท่ ใช่เดี๋ยวจะคนมองว่าเอ้ยไอ้นี่มันสำออยหรือเปล่าเออ
อ่า
ใช่ถ้าถ้าหมอ
ไม่แล้วรับผิดชอบงานรับผิดชอบงานเนี่ย
ครับขอโทษหมอด้วยครับ
อ่า ที่จริงเราจะเพลาๆลงบ้างไหมเฟยแบบว่ากีฬา
ครับ
extreme จะเพลาๆลงบ้างไหมเพราะว่าเอออายุก็เพิ่มขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
เออ
<laughs> ก็พยายามจะเล่น safe ขึ้นละกัน
อืม
อ่า
แต่ว่าก็เลิกให้เลิกเล่นกีฬา extreme เลยก็คงยังครับ
ไม่ได้เนาะ
ยัง
อืม
ใช่
มันรักไปแล้ว
ใช่ครับแต่ว่าก็มาตีกอล์ฟก็ได้อยู่ครับมาตีกอล์ฟก็ได้อยู่ครับ
เออ อ่า
safe safe
อ่ะพี่ไบร์ทละพี่
ครับ
เออใหญ่
ไบร์ท
ครับ
เป็นไงฮะงานช่วงนี้
ผมดีครับช่วงทั้งไม่มีอะไรบาดเจ็บเลยครับทั้งตัว
เรา save
อืม
ครับผม
ตัวเองดี
save ตัวเองดีเสมอครับ
เออฮะ
เออ
สายแฟนของเราก็
อะไรนะถามว่าอะไรนะครับงานงาน
อ่า อ่า
งานงาน
อ๋อครับ
งานอ่ะ
งาน
ก็เอ่อถ้า เดือนหน้าครับเดือนหน้าผมจะมีอุ้ยนั่นไงเอาอีกแล้วขอโทษครับ
นี่ เออ
เดือนหน้าผมจะมีภาพยนตร์ครับผมเข้าโรงวันที่ ยี่สิบห้า เมษายนครับ Ter Forecast ครับผมสิน Ter Forecast ครับผมยังไงติดตามกันได้ครับผมใน
เออ
งาน
กับพี่ย่าใช่ไหม
โรงภาพยนตร์
ก็ที่เราเล่นที่กับกับพี่ย่าใช่ไหม
กับพี่ย่าใช่ครับใช่ครับ
อ่า
ของปีเดือนหน้า
ใช่ครับ ใช่เดือนหน้ายี่สิบห้า
เออ
เมษายนในโรงภาพยนตร์ครับ
เออนี่
แล้วก็เดี๋ยว
อืม
เออเห็นตั้งแต่ปลายปีที่แล้วเราติดโหหนุ่มหนุ่มหล่อ
เออ
นะครับ
ระดับโลก
เออเออหลายปีแล้วนะ
จริงเหรอ
เออติดมาหลายๆปีหลายซี
ที่ติดโผมาตลอดทุกปี
มันแน่นอนอยู่แล้วปะ
ซั่นมาก
เขาก็
หลักฐานมันฟ้อง
คนนู้นคนนี้ก็ชอบมาอวยผมก็
เออ เออ
พี่เกียวเป็นไงบ้างกับกับกับโผนี้แบบว่าทุกปีเลยไหมจะต้องติดเรื่องความความเป็นคนหล่ออะไรเงี้ย
ก็จริงอะเนาะ อืม
ไม่แล้วผมผมว่ามันเขาเรียกอะไรอะ เอิ่มขอบคุณครับ
เออ
ผมก็ไม่รู้จะพูดอะไรหมายถึงว่า
เออเออ
เหมือนว่าเหมือนคนเขาเรียกอะไรเหมือนแต่ละ ผมว่าเรื่องหน้าตามันเป็นเรื่อง taste แต่ละคนแหละก็ถ้า
อืม
นี่
เขาชอบก็ดีใจครับขอบคุณครับ
อืม
เออแล้วว่าตรงไหนเขาหล่อสุดเราเจอเขาเห็นเขา
อะไรนะ
เออเราเข้าหลักเออ
มารู้จักมานานแล้วว่าไบร์ท
แอบจิ้นมะเนี่ยแอบจิ้นมะเนี่ย
ไบร์ทไฟ
ชงหรือเปล่า
ปั้นข่าววะเนี่ย
ปั้นหรือเปล่า
ไบร์ทไฟไง
เขาหล่อของเขาอยู่แล้วตั้งแต่เด็ก
อ๋อเหรอ เออ
ใครเห็นก็รู้อยู่แล้วว่าเขาหล่อ
แล้วเราว่าตรงเสน่ห์ของไบร์ทอยู่ตรงไหนความหล่อ
เออ
ความเป็นตัวตัวเองของเขา
เออ
ติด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 เลย
ตกใจ
ติดขัดเลย เขาความเป็นตัวเองเอ
เออ
อนะครับเขาหล่ออยู่แล้วนะครับผม
นี่มีเสน่ห์
ครับผม
ผมครับ
เออ
แต่ว่าเราได้ได้มาหลายปีเราต้องรักษามาตรฐานความหล่อตรงนี้ยังไงดีอะให้เราติดอันดับอยู่เรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยมีไหม
ลูกค้ามาไม่แน่
เออ
ผมมีผลิตภัณฑ์
ขาเข้า
ครับสำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนเอ่อความหล่อของผมในทุกๆปีนะครับก็ติดต่อเข้ามาได้ตรงนี้เลยครับ
เอ อนี่นี่นี่อย่างนี้ครับ
เอาเส
แต่แต่แต่สายแฟร์ของเราก็ไม่ยิ่งหย่อนนะไบรท์เป็นไอดอลทางด้านแฟชั่นเหมือนกันเป็นไอคอนทางด้านแฟชั่นเหมือนกัน
ครับ ครับก็ตั้งใจครับตั้งใจทำทุกงานที่ได้รับเลยครับตอนนี้ก็ enjoy enjoy ทุก
อืม
part เลยครับทั้ง part การแสดง
อืม
part ดนตรี part แฟชั่น part งานส่วนตัวเองก็ตามเลยตอนนี้รู้สึกว่าทุกๆอย่างผม happy แล้วก็สนุกกับการทำงานมากๆ
อืม